ปกติเล่น Valorant นี่ชอบเล่นตำแหน่งอะไรบ้างครับ
อืม
อา
อา
อืม
ของผมก็จะเล่น Initiator ครับส่วนใหญ่
อ่าแปลว่าอะไรเหรอครับเนี่ย
อา
เอ่อ เอาเป็นว่าตัวป่วน ๆ แล้วกันครับ <chuckles>
เออ ตัวทำจังหวะ ตัวหา
อ
หาข่าว
อ
า
ข้อมูล
า
ครับผม
สามช่าครับผม
อา
อ๋อ
เออ
ครับ เป็นอย่างงั้นไป
ใช่ครับ
อา
อา ถูกต้องครับ
ครับเออ
เรื่อง entertain ไว้ใจเขาได้แล้วแล้วคุณลีโออะครับ
ของผมนี่ต้อง Duelist เลยครับผม
เฮ้ย
อืม
เอาล่ะ
เรียกว่ากองหน้า
สบายใจแล้ว
เลี้ยงมาแต่ว่ายิงออก
ออกไปในประตู
ก็ไปไหนไม่รู้เลย ก็ไป มั่วไปเลยครับ
เออเรามีหน่วยบุกข้างหน้าแล้วสบายใจแล้วอันนี้ผมว่าผมมีเพื่อนไปนอนข้างหน้าด้วย
ได้เลย ไปนอนด้วยกันนะครับ
สบายใจ
ออก
คุณอาร์คอะครับคุณอาร์คชอบเล่นแนวไหนอืม
เล่น Controller เป็นบ้าง
โอ้โฮ
ยัง <laughs> ตอนนั้นก็ Smoke ไม่เป็น ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวเราเข้าไปศึกษาเพิ่มดีกว่า ก็เลยหันไปเล่น Sentinel ครับผม หลังให้เพื่อนนี่คือไว้ใจได้เลย เออ
อา
แหกหมด เออ โดนล้วงแล้วตับแตกตู้มต้าม
อา โอ้โฮ
อ๋อ
อุ่นใจขึ้นเยอะเลยครับ
โอเค